Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว พระนิเวศหลังใหม่จะยิ่งใหญ่กว่า ฮาบากุกบทที่สองข้อที่เก้า พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า ศักดิ์ศรีของพระนิเวศหลังนี้จะยิ่งใหญ่กว่าหลังก่อน และในสถานที่นี้เราจะให้สันติสุข พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ พระเจ้าได้ทรงเร้าใจเซรุบาเบล ผู้ว่าราชการกรุงเยรูซาเล็ม โยชูวา มหาปุโรหิต และประชาชนอิสราเอลให้ร่วมใจสร้างพระนิเวศหลังใหม่ แม้จะมีอุปสรรคมากมายจากศัตรูที่ขัดขวางทำให้ท้อใจและเกิดความล่าช้า แต่พระเจ้าได้ประกาศถึงอนาคตของพระนิเวศหลังใหม่อย่างชัดเจนว่า ศักดิ์ศรี ความงดงาม จะยิ่งใหญ่กว่าหลังเก่า เพราะพระเจ้าจอมโยธาผู้ทรงนำหน้าพวกเขาในการก่อสร้างพระนิเวศจนสำเร็จ พระองค์จะเขย่าบรรดาประชาชาติให้นำทรัพย์สมบัติมาร่วมสร้างพระนิเวศหลังใหม่ให้เสร็จสมบูรณ์ วันนี้พระเจ้าของเซรุบาเบล โยชูวา มหาปุโรหิต และของอิสราเอลเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ก็คือพระเจ้าของเรา ในวันนี้พระองค์ทรงนำเราสร้างคริสตจักรหลังใหม่ พระองค์ก็จะทำให้นิเวศหลังใหม่นี้ยิ่งใหญ่ งดงาม มีศักดิ์ศรี มีการทรงสถิตที่หนาแน่นมากกว่า เต็มไปด้วยคนหนุ่มสาวมากมาย มีความรักสันติสุขมากมายกว่าหลังเก่า พระเจ้าต้องการให้เรามองดูพระนิเวศหลังใหม่ ด้วยความเชื่อ ความหวัง และความทุ่มเทต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ